ครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ นี่ก็ เอฟ ซี ส่งมานะครับ กล่องก็จะบุบๆหลวมๆหน่อยนะครับ แต่ก็น่าจะโชคดีเดี๋ยวนี้ขนส่งเขาก็ระมัดระวังให้นะครับ นี่ปัญหาคืออยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าตัวนี้กระแทก ไปกระแทกมาตลอดทาง ถ้ามีฝาแตกหรือมีแม่เหล็กหลุดเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ในการซ่อมนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็อยากให้แพ็คมาดีๆนะครับ เพราะว่าบางทีขึ้นไปบนรถแล้วมัน รถก็วิ่งตลอดทางนะครับ อาจจะเจอหลุมเจออะไรพวกนี้ นี้ก็ลูกค้าก็เอามาของบางคนถ้าเอาสายลงเนี่ยสายจะกระแทกนะครับ พอสายกระแทกก็จากที่สายดีๆก็กลายเป็นสายขาดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยว ตัวนี้เขาอยู่ข้างบนอยู่ก็ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวจะวัดสายดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีกล่องนะครับ ตัวนี้ ก็จะไปดูกันว่าเสียอะไรนะครับ โอเค เป็นล้อ น่าจะล้อ ล้อสิบสี่นะครับ ตัวนี้นะ ล้อสิบสี่คูณ 2.5 นะครับ มีกล่อง แล้วก็ล้อสองอย่าง โอเคครับ